สมมุติเรามีแฟนแล้วเรารักเขาแล้วเราต้องการรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าค่ะ แล้วเราเวลาไหนที่สมควรจะมีเซ็กส์มากที่สุดค่ะ
โอเคครับ อย่างน้อยน้องๆจะต้องรู้ว่าการมีเซ็กส์กันไม่ได้เป็นการพิสูจน์รักอันนั้นแน่นอนแต่การมีเซ็กส์กันเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเป็นการที่เขาเรียกว่าสัมผัสรักด้วยภาษากายนะครับสำนวนหวือหวาเขาเรียกว่าเป็นสัมผัสรักที่จับต้องได้เวลามองเฉยๆนั้นมองไม่ออกว่ารักแต่ถ้าเกิดไปมีเรื่องนั้นที่ลึกซึ้งแล้วเกิดมีความสุขกันแล้วเนี่ยมันก็พอจะรู้ว่าเออเราสองคนเนี่ยรักกันนะนี่อย่าไปพิสูจน์เรื่องนั้นวิธีพิสูจน์รักแท้ก่อนอื่นเนี่ยต้องพิสูจน์จากการอยู่ร่วมกันในทางสังคมธรรมดาก่อนนะครับว่าไปด้วยกันได้ไหมนะครับเขามาหาเราสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับเขาช่วยเหลือการเรียนเราไหมเขาเข้ากับคุณพ่อคุณแม่เราได้หรือเปล่าอย่างเช่นมีแฟนกันแล้วบอกไปหาคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปหรอกอย่างนั้นคิดอีกทีนะถ้าเกิดคิดได้หรือบอกเนี่ยขอไปเจอคุณพ่อคุณแม่เธอหน่อยอย่าเลยอย่าเพิ่งเลย หรือว่าเขามีเพื่อนไม่เคยแนะนำเราเจอเพื่อนเขาเลยอันนั้นก็ให้คิดก่อนนะว่าอาจจะไม่ใช่รักแท้แต่ก็ต้องให้ ประโยชน์จำเลยเหมือนกันว่าบางทีตอนนั้นแกอายผู้ชายหลายต่อหลายคนเหมือนกันรักผู้หญิงแต่ไม่กล้าพูด กลัวไปบอกว่าผมรักคุณผมรักคุณแล้วผู้หญิงว่ายังไม่เอาอ่ะโนแล้วแกก็หน้าแตกไปนะครับซึ่งอย่างนั้นเราก็สอนน้องผู้ชายประจำว่าผู้หญิงนั้นดักลอบต้องหมั่นกู้เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวพูดไปเรื่อยๆน้ำหยดลงหินทุกวันในหินมันก็กร่อนแต่เวลาเราจะดูผู้ชายเรารักแท้ไหมสม่ำเสมอจริงจังจริงใจนะครับหลักการคือต้องจริงจังจริงใจต่อเนื่องเป็นระบบครบวงจรนะ ต้องจริงจังเวลาอะไรถึงเวลาต้องจริงจังจริงใจคือหมายความว่าเชิญเจอคุณพ่อคุณแม่เจอเพื่อนก็มา ต่อเนื่องก็คือไม่ใช่ว่าหามาสามวันหายไปสิบวันอย่างนั้นไม่ไหวนะเป็นระบบหมายความว่าเขารักเราเนี่ยเขาก็รักเพื่อนเราทุกๆคนนึกออกไหมอ่าอันนี้เป็นระบบครบวงจรคือหาคุณพ่อคุณแม่เรียกว่ากันไว้รอบข้างนี่เป็นวิธีการจีบสาวเหมือนกันนะ เห็นไหมก็ดูนานๆหลักการที่จะดูว่ารักแท้ไหมเนี่ยดูให้นานสักนิดหนึ่งนะแล้วลักษณะอะไรบางอย่างก็จะออกมาอยากจะฝากน้องๆต่อตรงนี้ ว่าการที่คนเราจะอยู่กันสองคนเนี่ยไม่ใช่เรามองแต่ข้อดีกันนึกออกไหม เพราะว่าอีตอนที่เจอหน้าเนี่ยนะนี่บอกเลยในฐานะที่เป็นผู้ชายเนี่ยเวลาเราเจอสาวๆเนี่ยเหมือนเขาเรียกลดแลกแจกแถม เพราะเราผู้หญิงเนี่ยเวลาจะซื้อของเนี่ยมักจะดูของแถมก่อนจริงไหมไม่ได้ดูของจริงเพราะนั้นอีตอนนั้นเขาลดกันหน่ำ summer sale เลยมีอะไรให้ดูหมดเลยเพราะรู้ผู้หญิงชอบแบบนี้นี่ต้องบอกก่อนนะเป็นจุดแข็งผู้ชายนะเขาจับได้เขารู้ผู้หญิงชอบอะไรที่ผมพูดเนี่ยเขารู้ทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นเขาจะทำแบบนั้นเราก็ต้องดูว่าไอ้ทำแบบนั้นนะทำสม่ำเสมอหรือเปล่าถ้าสม่ำเสมอเสมอก็รักแท้แล้วเมื่อรักแท้แล้วเมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมจะเป็นของกันและกันแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลานั้นเองเนี่ย
รักคืออะไร รักคืออะไร